จะเห็นนะคะว่าการที่เราเรียงลำดับความสำคัญและความเร่งด่วนแบบนี้ในหนึ่งวันนี้คุณทำอะไรได้เยอะมากมายเลยนะคะ คุณเคยมีความรู้สึกไหมคะว่ามีอะไรอยากจะทำในชีวิตมากมาย แต่ไม่มีเวลาลงมือทำสักที หรือบางทีไม่รู้จะรับมือกับทุกสิ่งอย่างในชีวิตอย่างไร มีคนถามซินดี้บ่อยๆนะคะว่ามีวิธีการวางแผนจัดการบริหารเวลาอย่างไรที่จะทำทุกอย่างได้ ไม่ว่าจะเป็นงานในวงการบันเทิง ธุรกิจส่วนตัว งานทางด้านสังคม แถมยังเป็นคุณแม่ลูกสองที่ต้องดูแลครอบครัวให้อบอุ่น แล้วก็ยังมีเวลาดูแลสุขภาพและดูแลตัวเองเป็นอย่างดี อยากรู้เคล็ดลับของซินดี้ไหมคะ ในคอร์สนี้ซินดี้จะสอนเทคนิคและก็เครื่องมือที่ซินดี้ใช้จริงๆ ในการวางแผนและก็ใช้ชีวิตให้มีทั้งความสุขและความสำเร็จในทุกด้านค่ะ คอร์สนี้เหมาะสำหรับทุกคนที่ต้องการสร้างสมดุลให้ทุกส่วนในชีวิตได้เติมเต็มไปพร้อมๆกัน และที่สำคัญคอร์สนี้เป็นคอร์สออนไลน์ที่คุณสามารถเรียนได้ทุกที่ทุกเวลาที่ Skill Lane ยิ่งเรียนเร็ว ยิ่งสุขและสำเร็จได้ทั้งงานและชีวิต แล้วเจอกันในคอร์สค่ะ
Five.